ผมเคยบอกแล้วว่าการชุมนุมเนี่ยถ้ามันเป็นการทำที่ถูกกฎหมาย ผมก็ไปห้ามอะไรก็ไม่ได้หรอก คือไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะก็ต้องเคารพกฎหมายนะ อย่าทำผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นกฎหมายเขาเขียนว่ายังไงก็อย่าไปทำผิดตามนั้น รัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะดูแลความปลอดภัย ไม่ว่าจะกี่พวกก็ตาม และไม่ว่าจะพวกไหนก็ตาม ก็จะต้องไม่ผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันนะเมื่อวานก็เป็นที่น่าเสียใจว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะวันนี้ก็ให้เขาสอบสวนติดตามอยู่ แต่เห็นว่ามีภาพถ่ายมีอะไรไว้ตลอด อันนี้ก็ข้อดีในการที่สื่อได้บันทึกไว้ช่วยไว้ไงนะมันจะได้พิสูจน์ได้ว่าเอ๊ะมันใครทำกันแน่ ไม่งั้นก็โยนกันไปโยนกันมานะโทษอีกพวกทำโทษรัฐบาลทำ รัฐบาลมีแต่หน้าที่รักษาคนประชาชนทุกคนให้ปลอดภัยที่หน้าที่รัฐบาลนะเข้าใจไหมแต่ทุกคนก็ต้องช่วยกันสิครับว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นนะการชุมนุมนี่ต้องเป็นการชุมนุมที่ปลอดภัยนะถ้าไม่ปลอดภัยแล้วคนไปร่วมชุมนุมไม่ปลอดภัยแล้ว เขาก็ไม่ไปดิใช่ไหมแล้วผมคิดว่าเจ้าที่คงไม่ทำอยู่แล้วก็ผมอยากฝากคนทั้งประเทศกังวลด้วยแล้วกันผมไม่ได้กังวลอยู่แล้วล่ะ ยิ่งนานไปมันก็เสียหายมากขึ้น ยิ่งนานไปเศรษฐกิจมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้ ยิ่งนานไปการจราจรก็ติดขัดมากขึ้น ผมถามว่า ได้ประโยชน์กับใครเขาคิดว่าได้ประโยชน์ของเขา มันก็หาวิธีการอื่นไม่ได้เหรอไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมที่มันสงบไม่มีอันตรายไม่ไปล่วงละเมิด ผมว่ามันตรงนั้นมากกว่ามั้งสื่อช่วยกันพูดหน่อยแล้วกัน